สวัสดีครับท่านผู้ฟังอยู่กับช่องเจาะอุปนิสัยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงกฎหมายแปลกๆในสมัยโบราณว่าเรามาดูกันว่าฟังแล้วมันน่าประหลาดใจแค่ไหนหรือรู้สึกว่าธรรมดามาก ในบาบิโลนนะครับมันผิดกฎหมายถ้าผู้หญิงจะทำเบียร์เองนะครับและโทษที่เธอควรได้รับเนี่ยคือตายในถังเบียร์ของเธอนั่นแหละ นี่คือบาบิโลนโบราณนะครับในกฎหมายนะตอนนั้นเนาะ ในยุคกลางของฝรั่งเศสนะครับการขายหมูนะถ้าแต่งตัวเป็นภิกษุณีนะครับเป็นเรื่องผิดกฎหมายการลงโทษสำหรับอาชญากรรมนี้ก็คือการแบบแห่ไปทั่วเมืองแหละโดยให้หมูแต่งตัวในลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะครับในสมัยกรีกโบราณด้วยการสวมเสื้อคลุมสีม่วงถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับหากคุณไม่ใช่เชื้อพระวงศ์หรือผู้สูงศักดิ์กฎหมายนี้รู้จักกันในชื่อกฎหมายสำรองนะครับ การสาปแช่งเพื่อนบ้านด้วยการสาปแช่งเพื่อนบ้านโดยใช้ ชื่อสัตว์บางชนิดถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนบ้านของท่านผู้ฟังชื่อฮิปโปโปเตมัส แต่ท่านแบบไม่ชอบเลยมันเสียงดังนะครับสาปแช่งเพื่อนบ้านซะเลยด้วยการพูดว่าขอให้ฮิปโปโปเตมัสกินคุณเนี่ยคุณผิดกฎหมายนะครับนี่คือในสมัยกรีกโบราณนะอ่ะมากรุงโรมโบราณกันบ้างนะครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายที่ผู้ชายจะจูบภรรยาในที่สาธารณะนะครับ บทลงโทษสำหรับอาชญากรรมนี้ก็คือการตัดจมูกของเขาออกหรือมีกฎหมายที่อนุญาตให้พ่อฆ่าลูกสาวได้หากถูกจับได้ว่าล่วงประเวณีนะครับกฎหมายนี้รู้จักกันในชื่อ Lex Julia de Adulteris Causandis นะครับ ก็คือถูกจับได้เมื่อไหร่โดนแน่นอนนะครับคือพูดง่ายๆว่าพ่อฆ่าลูกสาวได้ ในจีนโบราณนะครับการมีภรรยาหรือนางสนมมากกว่า1คนถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะ แต่หากภรรยาคนแรกของผู้ชายไม่สามารถมีลูกได้นะครับเขาก็ได้รับอนุญาตให้มีภรรยาคนที่2นะครับเพื่อให้ครอบครัวของเขาสืบต่อได้หรือ ในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับเป็นเรื่องที่ ผิดกฎหมายที่ผู้ชายจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีนามสกุลเดียวกับตัวเองกฎหมายนี้เรียกว่ารหัสหมิงนะครับ ต่อมาในยุคกลางของอังกฤษบ้างการขายพริกไทยที่แต่งสีเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ การลงโทษสำหรับอาชญากรรมนี้จะถูกขังไว้นะครับพูดง่ายว่าขังไว้3วันอะไรแบบเนี้ยในอียิปต์โบราณก็มีครับการโกนคิ้วเมื่อแมวตายเป็นสิ่งผิดกฎหมายหากคุณถูกจับได้คุณจะถูกลงโทษด้วยการทุบตีจนตายนะครับโอ้โหแมวนี่มีอำนาจไหมนะครับการโกนคิ้วเมื่อแมวตายไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยๆนะครับของกฎหมายแปลกๆอยากจะถามท่านผู้ฟังว่าชอบข้อไหนครับบาบิโลนนะครับผิดผลิตเบียร์ไม่ได้ยุคกลางฝรั่งเศสขายหมูห้ามแต่งตัวเป็นภิกษุสมัยกรีกการสวมเสื้อคลุมสีม่วงผิดถ้าไม่ใช่ราชวงศ์นะครับแช่งเพื่อนบ้าน <laughs> ไม่ได้เป็นชื่อสัตว์นะครับห้ามเด็ดขาด ในกรุงโรมโบราณนะครับผู้ชายจูบไม่ได้นะครับจูบเมียตัวเองกลางโอ้โหทางสวนไม่ได้นะครับโดนตัดจมูกจีนก็ ห้ามแต่งงานกับคนที่มีเขาเรียกว่านามสกุลเดียวเนาะอะไรแบบนี้รหัสหมิงนะครับหรืออนุญาตให้มีเมียคนที่2ได้ถ้าคนแรกเป็นหมันหรืออะไรสักอย่างมีลูกไม่ได้นะครับในยุคกลางก็ขายพริกไทยที่แต่งสีไม่ได้นะครับ ในอียิปต์คือ เราโกนคิ้วเมื่อแมวตายไม่ได้นะครับ เป็นสิ่งผิดกฎหมายมากๆ เพื่อนๆล่ะครับ หรือท่านผู้ฟังพี่ๆน้องๆทั้งหลายชอบข้อไหนกันบ้าง หรือรู้สึกว่าไม่ชอบเลยไอ้ข้อนี้ มันมีขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้เนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้กันเยอะๆนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ